สวัสดีค่ะราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมเป็นธาตุไฟนะคะ ปัจจุบันเป็น The World มีการเดินทางตลอดเวลาหรือมีชื่อเสียงหรือมีประกายในตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับเขาหมดฝันอะไรก็เป็นจริงทำสิ่งใดก็แล้วแต่เลิศเลอ perfect มีแสงประจำตัวต้องเป็นคนที่สวยจะต้องเป็นคนที่พราวจะต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์มีแต่รอยยิ้มไม่ว่าจะเป็นความงามไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมไม่ว่าจะเป็นความรู้ประจำตัวเองอะแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างอะที่คนอยากได้อะครบรสละกันคนนี้เป็นสิ่งที่ดีหมดเลยใครได้ไปโชคดีเอางี้ละกันก็รอบโลกอะนะคะอัศวินถือเหรียญมาผู้ชายเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เจ้าชู้น่ะมันก็อัศวินคุณก็ต้องเข้าใจคารมมันก็ต้องเจ๋งใช่ไหมต้องแมนต้องโอ้โหดูแบบ perfect อะไม่ป๊อตอะมันต้องเป็นสมชายชาตรีใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรักใครเห็นใครแบบต้องตาต้องใจคนคนนี้เป็นคนหัวโบราณนะทำตามจารีตประเพณีเป็นคนที่ยึดหลักในตัวตรงนั้นน่ะมั่นคงเหรียญที่เขาถือเขาถือยังมั่นคงนะในลักษณะที่มาดอาจจะดูนิ่งๆอาจจะมองอะไรแล้วดูมองนานเขาจะเป็นคนที่รอบคอบคิดนานนะอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เข้ามาแหมมันพร้อมอะเนาะสิ่งที่ไม่คาดคิดเลย6เหรียญเป็นการทำบุญหรือเป็นการเอาของที่เก่าๆของเรานะออกไปซะเอาออกไปให้คนอื่นเขาใช้ต่อหรือว่าเอาออกไปให้คนอื่นเขาได้มีโอกาสได้ใช้ในสิ่งที่ดีๆของเราบ้างเพราะว่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นนะคุณไม่ต้องเก็บมันไว้คุณให้คนอื่นเข้าไปเลยเพราะว่าเขามีคนรอรับอยู่แล้วมีคนที่อยากได้มีคนที่ต้องการจริงๆอย่างเงี้ยให้เขาไปเถอะค่ะเอาของพวกเนี้ยไปทำบุญกับที่แห้งแล้งและกันดารนะคะถามว่าเฮ้ยฉันสมบูรณ์ขนาดนี้ฉันต้องทำบุญทุกคนจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็ต้องทำบุญค่ะเพราะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาได้ราชาเหรียญคนคนนี้จะต้องมีปึกมีแผ่นที่มั่นคงเจ้าของกิจการและบริหารงานของตัวคุณเองด้วยคุณจึงคิดมากในเรื่องของการจะเลือกคู่หรือการจะหยิบจะจับอะไรสักอย่างนะคะในตัวของคุณเนี่ยการถือเหรียญของคุณจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์จะต้องมีความมั่นคงไม่พลาดนะคะไม่พลาดคุณก็เห็นแล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรเพราะฉะนั้นคุณลองเลือกในสิ่งที่คุณชอบนะตรงใจกับคุณถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นอัศวินเหรียญนะคะคุณก็ค่อยๆเก็บค่อยๆดูของคุณไปในวันข้างหน้าคุณจะเป็นราชาถือเหรียญที่มั่นคงและมีความหนักแน่นที่มากที่สุดเลยนะคะเพราะกว่าจะมาเป็นราชาเหรียญได้เนี่ยคุณต้องคิดหน่อยว่าคนที่จะเป็นมหาเศรษฐีเป็น CEO เป็นผู้บริหารนะมันต้องเริ่มก่อตั้งเริ่มสร้างเริ่มนู่นเริ่มนี่จนมีนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ฟกมาโอ้ฉันรวยมาโดยอัตโนมัติตื่นขึ้นมาฉันรวยอันนี้เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าวิธีการหาเงินมันจะเป็นยังไงต่อไปเขาก็จะ แย่ลงไปเหมือนเดิมนะคะแต่ระวังการหักหลังหน่อยนะคะสุดท้ายคือการหักหลังคือการรักสามเศร้าเราสามคนไม่สมปรารถนาเขารู้เราเรารู้เขาหรือว่าเรามันอยู่ในทิศทางเดียวกันก็คือทำอาชีพเดียวกันก็ได้มันหักหลังกันเองอะค่ะหรือไม่คนรักก็ตีจากนะคะแยกกันดีกว่าต่างคนต่างไปอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เกิดมาสมบูรณ์ perfect ทุกอย่างหน้าตาหล่อเหลาโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างคุณดีหมดแม้แต่ฐานะคุณก็ดีหมดสุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันนานเกินไปหรือดูนานเกินไปหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะถ้าไม่ใช่กรณีที่คุณจะต้องแบ่งอะไรออกไปให้กับเศรษฐีนะคุณก็จะเป็นเศรษฐีคนนั้นซะเองมันเป็น2กรณีได้เช่นกันนะครับในไพ่ใบเนี้ยไม่ได้บอกว่าใครจะมาหักหลังคุณแต่เขาชี้มาว่าอนาคตอันใกล้กับสรุปให้ระวังคนที่มีฐานะมากกว่าเราจะเข้ามาเป็นมือที่3ก็ได้เช่นกันแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นเช่นนี้โอ้ยออร่าฉันโดนเศรษฐีมันแย่งไปแล้วอ๋อก็จบสิคะเขาชอบเงินก็ต้องปล่อยให้เขาไปอยู่กับเงินสิแล้วเราจะไปอยู่กับเขาทำไมเราเสียสิ่งที่ตรงนี้ไปแล้วในอนาคตคุณก็จะต้องเป็นมหาเศรษฐีอยู่ดีค่ะเพราะไพ่ของคุณมันจะไปเป็นของคนอื่นไม่ได้ดีซะด้วยซ้ำไปถ้าเรารู้ธาตุแท้ว่าอ๋อเขาต้องการแค่เงินเราในเมื่อตอนนี้เราไม่สามารถที่จะทำความสุขให้เขาสมบูรณ์ได้เขายังไม่พร้อมที่จะเดินทางไปพร้อมกับเราเขาก็จะต้องไปทำตามความฝันของเขาเราก็ห้ามเขาไม่ได้นะคะก็เศรษฐีเขาดูแลได้ก็เศรษฐีก็รับไปมันจะแปลกตรงไหนอะเราก็โดนหักหลังไป3ดาบเหมือนกันนก3ตัวเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกันแล้วมีอีกตัวหนึ่งอะที่จะไม่เหมือนกันแค่นกอีกาตัวเดียวเท่านั้นนะคะที่จะอยู่กลางวันทำงานกลางคืนเนี่ย2คนและไอ้คนทำงานกลางวันเนี่ยแหละค่ะอาจจะได้กินไปเพราะอีกามันชอบคาบขาวเพราะฉะนั้นมันอาจจะคาบของคุณไปกินก็ได้ใครจะไปรู้ได้ล่ะใช่ไหมคะเราทำใจกับตรงนั้นได้ไหมเราสูญเสียไปแต่เราอาจจะมีสิ่งที่ดีกลับมาอีกก็เป็นได้เหมือนกันนะคะคำในคลิปไม่สุภาพระกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อาราทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ